โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะนางรำเรานะฮะนั่งรถไถมานะครับ <laughs> โอ้คนขับก็เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาโอ้โห ขับมาเองเลยนะฮะ
สีเยอะมาก
<laughs>
นางรำจำปาดงก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่จะเข้าร่วมในวันที่ 9 พิธีบวงสรวงองค์ปู่ นะครับ จำนวนน่าจะ 200 กว่านางรำในวันงาน 200 ถึง 300 นางรำที่จะใช้รอบองค์ปู่บวงสรวง นะครับ
นี่นะฮะมาถึงแล้วนะฮะนางรำจาก จำปาดงนะฮะ
ต่อไปก็งานรำก็จะเยอะขึ้นนะครับหลังจากพิธีบวงสรวงเพราะว่าองค์ปู่ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ก็ทีมช่างปั้นก็เร่งมือ นะครับในการปั้นก้อนเมฆงานก้อนเมฆ งานองค์ปู่แล้ว
สีน้ำเงินแดงขาวโอ้มันตัดกันสวยมากเลยนะฮะ เพิ่งสังเกตนะว่าชุด สีนี้นะ สวยเนาะนะฮะ ทีมช่างก็กำลังปั้นองค์ปู่นะฮะวันนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการ นะทำก้อนเมฆนะฮะก็คือการดัดเหล็กนะครับเสร็จแล้วก็ นะใช้ ตะข่ายลวดนะครับ พันเข้าไปนะฮะ เป็นภาพที่งดงามมากนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมี นะเพื่อนๆ YouTube ที่เป็นนางรำของเรานี่แหละนะฮะแล้วก็จะทางเจ้าภาพนะจัด นะ ของไหว้นะหรือว่าของสักการะ อยู่นะครับผมเป็นผลไม้9อย่างนะครับ เป็นภาพที่งดงามมากแล้วนะเห็นแล้วก็ชื่นใจนะตื่นตาตื่นใจด้วยเนาะนะครับ อันนี้คือแค่ เรียกว่าอะไรน้ำจิ้มใช่ไหมฮะนะครับวันงานบวงสรวง9 มกราคมนะครับ นะนางรำนะครับรู้สึกจะ200คนนะฮะจาก4หมู่บ้านนะครับ รอรับชมกันเนาะนะครับผม5กับคณะ YouTube ด้วยนะฮะ เห็นว่า200คนนะฮะ5กลุ่มกลุ่มละ40นะชาวบ้านก็จะมีบ้านสรศรี จำปาดง ห้วยน้ำเที่ยงนะครับ กุดเรือคำนะครับ4หมู่บ้านนะฮะแล้วก็รวม YouTube 1ทีมนะเป็น5ทีมนั่นเองนะครับผม นะซึ่งจะเป็นการรำนะรอบลานองค์ปู่ทั้งหมดเลยนี่เองนะ รอรับชมกันเนาะนะฮะ
ค่อยก็ไม่รู้
แต่งตัวไปก่อนเดี๋ยวเขาจะเรียก
เดี๋ยวเขาเรียก
พอมีรำหลายชุดหลายทีม
ไม่ใช่ก็ ค่อยถามว่าชุดที่ไปเอื้อนค่อยนะบอกที่ว่ามาจากไหน
บ่รู้แม่หนูหากันมาจากเฮือน
ครับแกถามว่าฮันนี่ไปไหนเนาะ ก็ยังไม่เห็นมาตัว
ก็อาบน้ำกลับไป อาบน้ำแต่งตัวทำงานเสร็จก็รีบอาบน้ำกลับไปอาบน้ำ อันนี้นะคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศจะรำเนาะ
วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่ ทั้งคึกคักอบอุ่นนะครับ เต็มไปด้วย
แน่นหนาฝาข้าง
นะเต็มไปด้วย นะทั้งเจ้าภาพนะแล้วก็นางรำนะครับ ของเจ้าภาพเองก็มากันเยอะมากนะฮะนั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะศาลาเนาะนะฮะ
นี่นะคะนางรำก็มาด้วย นางรำที่จำปาดงใช่ไหมเสือ
นางรำจำปาดงนะฮะมา2คันนะฮะ
สองคันรถเลย
นี่นะฮะนู่นเข้ามารถคันนู้นนะฮะ
เห็นอยู่นะ รถ
<laughs>
ไถนะคะผู้หญิงขับด้วยนะ
ที่ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนค่ะ ใช้รถไถนะคะ คนที่เห็นด้านหน้านะคะ ก็เป็นนางรำนะคะที่มาจากกกอกนะคะ
หรือว่าไฟมาแต่เราไม่ได้รีบูทเครื่อง เครื่องมันค้าง
เป็นอย่างไรบ้างคะทุกท่านนะคะ สวยเลยสวยนะคะ วันนี้ก็มีรำด้วยกันหลายชุดนะคะ ท่านสามารถรับชมได้จากยูทูบเบอร์นะคะที่
เงียบจริงๆเลยนะคะ ข่าวจริง
ข่าวจริงว่าอะไรครับ
ข่าวจริง
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะน้องนุ๊กสุดตะลึงเลยข่าวจริง
เช้านี้
ใช่
นี่นึกว่าวิมานของ
พี่เสือ
ฮะ
เสือวันนี้รู้สึกมีอะไรแปลกๆไหม
แปลกสิฮะ
แปลกกว่าทุกวันใช่ไหม
แปลกกว่าทุกวันนะฮะ
แปลกกว่าทุกวัน
เพราะว่าเห็นพี่มนต์ตื่นเช้า ปกติจะเห็นหน้าพี่มนต์เวลาไหนคะพี่เสือ
ก็ประมาณหลังเที่ยงนะฮะบางทีก็ประมาณสักใกล้ๆเที่ยงอะไรอย่างงี้
ถึงว่าฝนตก
เลยครึ้มนะฮะเห็นไหมฮะ
ฟ้าครึ้มเลย
ฟ้าครึ้มตึ๊บเลยนะฮะ
เราสุดแปลกวันนี้นะคะน้องมนต์ตื่นเช้ามารำนะคะโอ้โห ตื่นเช้า